สมมุติว่าถ้าดอกมันออกมันเยอะมาก แล้วใบเราไม่ได้ไม่ได้มากเนาะเราก็จะแต่งบ้างยกตัวอย่างเช่นอย่างกิ่งเนี้ย กิ่งเนี้ยเต็มที่ก็สี่ลูกแค่นั้นเอง
อ่า ถึงว่าเราเอาใบออกเนี้ย
อ่า สี่ลูกเนี่ยเราก็จัดเลยครับตรงเนี้ยหนึ่งลูกได้ ตรงเนี้ยหนึ่ง เพราะนั้นตรงเนี้ยช่อเนี้ยเราอาจจะเอาเอาเอาออกสักส่วนหนึ่งไว้แค่ไว้แค่ช่อเดียวก็พอ
อืม
อาจจะเอาไว้ช่อนี้ก็ได้
ช่อใหญ่หน่อยอันนี้เอาออกไปเลย
อ่า อ่า ปึ๊บหนึ่งสองสามสี่เนี่ยให้มันห่างๆกันเนี่ยก็โอเค
อืม แล้วอย่างเงี้ยออกมาเงี้ย
เนี่ยออกเลยครับเหลือเหลือแค่ชุดเดียวพอไม่ไม่ต้องเสียดายครับ
ออกเลย อันนี้อันนี้ก็ออกไปเลย
ต้องออกเลยครับ มันเยอะมันเยอะแต่ตรงนี้เหมาะจุดนี้มันห้อยได้แล้วจุดนี้มันเบียดจุดนี้จริงๆก็ต้องออกเราก็จะไว้แค่หนึ่งสองสามสี่อ่า
อืม เอาออกได้ออกก็ออกไปเลยเอาออกออกไปเลย
ปีนี้ต้องต้องเด็ดขาดอย่างเงี้ย
เออไม่เป็นไรผม
ไม่งั้นมันจะปีก่อนอ่า
ผมไม่นี่อยู่แล้วบอกกงผมดูไม่ออก
ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยกำลังสวยเลยสี่สี่ลูกเนี่ยอันนี้เต็มเต็มแน่นอนภูนะ
อย่างนี้เอาออกเลยเนี่ยนะ
อ่า
นี่เอาออกไหม
อันนี้อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้กิ่งใหญ่เนาะก็จะได้หนึ่งสองสาม อืมอันนี้มัน
กิน
ตรงนั้นอันนั้นมันสมบูรณ์ไหมถ้าสมบูรณ์ก็ไว้ได้
เนี่ยสมบูรณ์เนี่ยเนี่ยสมบูรณ์
อ่าเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอ่าขออนุญาตนะเนี่ยหนึ่ง
จัวอันนี้มาเลยจัวจัวออกมาเลยจัว
สองสามสี่เงี้ยอันนี้ออกได้เลยไอ้เล็กๆเนี่ยออกได้เลย
อันนี้อันนี้ อันนี้ออกนะ
ครับ
จัวอันนี้อันนี้ออก
เนี่ยปลายๆยังมีหลงนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวปลายๆต้องมาสอยให้เกลี้ยงอีกทีหนึ่ง
อืม เดี๋ยวอันนี้ไปเลยเป็นต้นไปเลยอาจารย์
เนี่ยเนี่ยให้มันให้มันจัดชุดให้มันจัดชุดให้มันจบจบเป็นต้นๆไปเลยก็ได้ครับ
เอาเงี้ยออก
อ่าครับ อันนี้อันนี้ก็ไว้แค่จุกเดียวก็พอ อ่าเนี่ยครับ อันนี้ก็ถือว่าแน่นนะจริงๆต้องต้องแบ่งสักส่วนหนึ่งครับ
แล้วก็แล้วก็
อ่าอันต้องบันได
แล้วอย่างนี้อย่างนี้เราก็เอาออกซะ
อ่าออกสักอันหนึ่งครับ แล้วข้างบนไว้ได้ข้างบนไว้ทั้งชุดได้ อย่างนี้ครับ
อันนี้น่าออกนะอาจารย์เนี่ย
อ่าอันนี้ไว้ได้ครับนี่อันนี้ไว้ได้เพราะมันหนึ่งสองสามสี่อืม
อันนี้เดี๋ยวไม่ไม่เด็ดออก
ครับ เนี่ยอ่ะกิ่งนี้บ้างกิ่งนี้ก็สี่ใช่ไหม ก็ถ้าสวยๆก็เนี่ย อ่าตรงเนี้ยไม่เป็นอิสระหน่อยตรงนี้ก็อันนี้หนึ่ง
เออ
สองสาม สี่ก็ตรงนี้อันนี้ออกแล้วกันครับ เนี่ยประมาณนี้สี่ลูก สี่ลูกนี้เราเผื่อเผื่อไว้แล้วเนี่ยเพราะจริงๆมันได้ประมาณสักสามแค่นั้นเองใบนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเอาออกเผื่อมันเผื่อ
อ่า อ่าเนี่ยชุดนี้ก็เหมือนกัน ชุดนี้ก็หนึ่งสองสามอันนี้ออกเลย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอาจารย์นี้เอาออกนี่เอา
หนึ่งสองอันนี้ได้อันนี้มันกระจายทั่วเนาะเลยเราจะพยายามแบ่งเขาเรียกว่าเฉลี่ยกิ่ง